สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกแล้วกับรายการเสี้ยนเปิดการ์ดทดสอบดวงอ่าฮะ วันนี้ผมมากับซองสองแบบเลยสองแบบเลยสองแบบเลย นั่นคือมาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวกับมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อเล่นมันจะเป็นหมีแดงกับหมีฟ้ามั้ง ก็ตั้งแต่ ทำรายการเสี้ยนเปิดการ์ดมานะครับ ก็ ยังไม่เคยแจ๋วกับเขาเลย หวังว่าหวังว่าวันนี้จะแจ๋วเป็นครั้งแรกด้วยนี่เลยแปดซองนี้นะครับ หมีแดงกับหมีฟ้านะครับ มาลองดู เรามาลองดูกัน ว่าวันนี้ผมจะได้อะไร แจ๋วหรือเจ๊ง เอาอะไรก่อนเดียวขวาร้ายซ้ายดี ไม่ขวาดีซ้ายก็ดี <laughs> เพราะฉะนั้นเอาขวาก่อนก็ได้อะ เปิดสีน้ำเงินก่อนเปิดสีน้ำเงินกันเปิดสีน้ำเงินกันก่อน มาเริ่มเลยซองแรกไปครับ เออ กาละกาละอันนี้เป็นโปเกมอนเจนแรกนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่นะเนรุม่าไม่รู้จัก โคโจฟู ฮึบ บาเลียสกาล่าบาเลียสแล้วก็ ขาวแฮะฮึบ ชื่อยาวอีกแล้ว <laughs> เกลือครับ โอเค ซองต่อไป ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขาเลย หอคอยแห่งน้ำ คาริคิริ ซิเนเฮบิ คุยทาเลน และใบสุดท้ายข้างล่างฟรอยเหรอ ฟรอย เป็นออกตัน ออกตันนะครับ น้องปลาหมึกเกลือครับ อืม อืม ดีๆ ไปไหนกันหมดเนาะ <laughs> มา ซองที่สามของมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องนะครับ มาดูกันหนึ่งสองฮึบเออนี่พัดหมุนวน จริงๆ ใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่เป็นใบใช้นะ อันนี้ไว้ไอ้ไว้ปลดพลังงานพิเศษของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ๋อ นี่แหละพัดหมุนวน ใบดีใบดีใบนี้ ฮาคิคิชิริ ชื่อยาวจุง บูเนียสโต ฮึบ ซันจิมูชิ แล้วก็ เอ่อ ฮึบ ขาวอีกแล้ว น้องชื่อยาว น่าจะเป็นน้องตะขาบชื่อยาว โอ้โห ขาวล้วนเลย ความหวัง ความหวังอยู่ที่ซองนี้ ความหวังของเรา <laughs> ชาวโตแล้วนะครับ เฮ้ย เกลือยาวๆไป เฮ้ย เลโดมุชิ ยาคุเดะ อ่า ฮึบ เนรุมะ ไปใกล้ๆหน่อยละกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆ เฮ้ย ข้างล่างมันมีวิงวิงแวบๆข้างหลังข้างหลัง ฟรอย โอ้โห ซาไดจานะครับ เกลือ น้องงู น้องงู เรามาต่อกันที่ หมีแดง หมีแดง จู่โจมครั้งเดียว จู่โจมครั้งเดียว อืม สี่ซอง จะได้อะไรบ้างไหมหนอ อ่ะ ดูเลยแล้วกัน กิลการ์ด บลูพิก โมลุโปเกะ นะครับ โคฟูคิมูชิ ทำไมยาวจังวะ ขาว ไหเปลี่ยนพลัง แล้วก็หมดแล้ว แล้วครบแล้วเหรอ <laughs> หมีแดงก็ไม่มีอะไร นี่เราจะเจ๊งกันได้ ทุก EP เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มือเราเป็นอะไรเนาะ ฮึบ เชือกหลบหนี ใบนี้ก็น่าจะเป็นใบใช้นะ เชือกหลบหนีก็เป็นใบใช้นะครับ น้องดาบ ฮิโตซึกิ แมงคี นี่ เป็นแรกจะแรกน้องลิง ซาโบเนีย และ และขาว ทิจิรอน เกลือ คลิปก่อนๆนี่ยังพอมีพวกการ์ด V หรือการ์ดอะไรโผล่มาบ้างนะ <laughs> อันนี้ยังไม่โผล่เลย เงียบกริบ เงียบกริบ เอ๊ะ ขึ้นยังวะ จำไม่ได้แล้ว วิวิยอง น้องผีเสื้อนะครับ เอเลบู นี่ดังกิว เอ๊ะ ทำไมเป็นดาบอีกแล้ว ขาว ซูเบส เป็นเจนแรก แล้วก็ฟลอยครับ อืม กิวการ์ด นี่ก็ดาบอีกแล้ว ซองนี้ดาบเยอะเว้ย <laughs> ซองสุดท้าย ความหวังของหมู่บ้าน ที่เราจะได้อะไรมาบ้าง ภาวันนะครับ กาล่ายาดง โดมิเลอ ฮึบ ขาวสุแบดอีกแล้ว แล้วก็ใบล่าง เอ๊ะ เฮ้ย ดำๆครับทุกคน ดำๆ ดำๆ อ่าอ่าโปเกมอนวี ฮึบ คาปู โคเทโค ได้มาปลอบใจหนึ่งใบ ไม่รู้จริงๆว่า น่าจะเกลือแหละ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> เป็นใบที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย ไม่ได้ใบดีๆกับเขาเลย ดูสี ดูสี ดูสีเนี่ย อืม อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็สุ่มมาแปดซอง ได้วีมาปลอบใจหนึ่งใบ โอเค มาจากซองหมีแดงนะครับ ส่วนหมีฟ้าก็เกลือยาวๆไปตามระเบียบไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว วันนี้นะครับ ถ้าเกิดถามว่าผมแจ๋วหรือเจ๊งนะครับ ก็อีกตามเคยนะครับ เจ๊งครับ ก็ยังคงสถิตินะครับ เจ๊ง สาม EP รวด ก็ถ้าใครนะครับ อยากให้กำลังใจผมอะไรยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างพูดคุยกันได้นะครับ ใบไหน ใบนี้ดีหรือไม่ดีหรือผมไม่รู้ว่าใบไหนดีหรือไม่ดียังไง เพราะว่าผมจริงๆก็เป็นมือใหม่นะครับกับการเปิดหรือว่าเล่นการ์ดโปเกมอน จริงๆช่วงนี้เริ่มอยากจะเล่นบ้างแล้วแหละ นะครับ ก็เลย เอ่อพอมีข้อมูลอยู่บ้างนิดหน่อย เพื่อนๆก็สามารถมาแชร์กับผมได้นะครับ ว่าแบบจริงๆแล้วใบนี้มันดีนะพี่มันไม่ได้เกลืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องโตแล้วไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ ลาไปกับน้องคาปูโคเทโคนะครับ